ตอนนี้นักเรียนชั้นม.1 นะครับกำลังปฏิบัติการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ ทำจากเศษวัสดุแกลบดำแกลบดิบ ใบไม้บดนะครับ อย่างละส่วน แล้วก็รำอ่อน เศษ1ส่วน2ส่วน นี่ก็คือแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านหนองหว้านะครับ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพ ก็จะมีการ ให้ความรู้เรื่องปุ๋ยหมักชีวภาพ แล้วก็จะมี การถอดบทเรียนนะครับ มีผลิตภัณฑ์ จากปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ ที่นักเรียนผลิตแล้วก็ทำแพ็กเกจนะครับ ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับโรงเรียนบ้านหนองหว้า